สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูสมสุดา petcharanon นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำงานกันลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ส่งในไลน์ส่งการบ้านภาษาไทยด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะคุณครูรอตรวจอยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีงานอะไรบ้างค่ะ
เรายังอยู่ในเรื่องของการเขียนนะคะ ในเรื่องที่ 5 ค่ะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ เปิดหนังสือไปหน้า 218 นะคะ นักเรียนค่ะหน้า 218 ค่ะ ก็มีหลักการเขียนนะคะ จินตนาการควรปฏิบัติอย่างไร เขียนเรื่อง ที่จะเขียนควรเป็นเรื่องที่ตนเองสนใจนะคะลูกคะควรศึกษาเรื่อง ศึกษาความรู้ซะก่อนนะคะ ควรสร้างจินตนาการจากความจริงนะคะ แล้วก็จัดทำเป็นโครงเรื่องใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมนะคะไพเราะ เขียนเรื่องนะคะ อ่านเรื่องที่เขียนเสร็จ แล้วอีกครั้งนะคะ เพื่อตรวจสอบคำผิดนะคะ นี่คือ ข้อควรปฏิบัตินะคะ สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำนะคะ อยู่ในหน้า 223 ค่ะ ในข้อที่ 3 ค่ะ ให้นักเรียนเลือกเขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำที่กำหนด 1 เรื่อง จากคำที่กำหนด 1 เรื่องนะคะ ความยาวไม่น้อยกว่า 5 บรรทัดค่ะ พร้อมตั้งชื่อเรื่องด้วย มีอะไรบ้างค่ะจากคำที่กำหนดให้นะคะ ปลาช้างนกนะคะ เขียนเป็นการจินตนาการนะคะ ความยาวไม่น้อยกว่า 5 บรรทัด และก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ คงไม่ยากนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ใคร เป็นอย่างไรลองเขียนดูนะคะ นักเรียนจะจินตนาการอย่างไรมีสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็เอาไปแต่งได้เลยนะลูกนะ ลองฝึกดูคุณครูคิดว่านักเรียนนั้นมีความสามารถนะคะ ลองดูนะคะ อย่าลืมส่งในไลน์ส่งการบ้านภาษาไทยนะคะ ฝึกค่ะจะได้เก่งๆนะคะลูกนะหัวสมองเราจะได้แตกฉานค่ะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า